หัวข้อในวันนี้ก็คือ สร้างนิสัยใหม่ๆ ด้วยการทำสิ่งเล็กๆ แนวคิดนี้นะครับ เป็นแนวคิดที่ผมอ่านเจอในหนังสือ แล้วชอบนะครับ แล้วก็นำมาปรับใช้กับทุกเรื่องในชีวิตของผมได้ ผมเลยอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับ ผมแชมป์จาก Daily Thinking นะครับ ผมจะรวบรวมแนวคิดบทความต่างๆจากหนังสือ รวมถึงสิ่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเอง มาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการพัฒนาตัวเอง การสร้างนิสัยให้ดีขึ้น นั้นถึงเป็นเรื่องที่ยากเสียเหลือเกิน จนทำให้ใครหลายคนเนี่ยต้องท้อแท้และก็ล้มเลิก ไปก่อนที่จะเห็นผลลัพธ์นั้นเกิดขึ้น โอเคครับ มีประโยคนึงในหนังสือที่ผมอ่านแล้ว เปลี่ยนแนวความคิดและเปลี่ยนแนวทางการทำสิ่งต่างๆของผมไปนะครับ โดยสิ้นเชิงเลย เขาเขียนไว้ว่า ความสำเร็จเป็นผลิตผลของนิสัยที่ทำเป็นกิจวัตร ไม่ใช่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไรเพียงครั้งเดียวนะครับ ประโยคนี้พอผมได้อ่านแล้วผมก็รู้สึกปลดล็อกอะไรบางอย่างเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันไหม คนส่วนใหญ่มักจะชอบคิดว่าการเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดจากการที่เราใส่แรงเข้าไปนะครับ ให้เต็มที่ในแต่ละครั้ง ถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้นได้ จริงๆมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้จากการที่เราใส่แรงเข้าไปเยอะๆนะครับ แต่การที่เราใส่แรงมากเกินไปในแต่ละครั้ง สองครั้งหรือสามครั้งเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันหมดแรงเร็ว พอคุณนึกถึงความเหนื่อยล้าที่ต้องออกแรงเยอะ มันก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำ แล้วก็ล้มเลิกไปในที่สุดนะครับ ผมอยากให้คุณมองอย่างนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้จากการกระทำสิ่งเล็กๆในแต่ละวันอย่างสม่ำเสมอ จนกลายไปเป็นนิสัยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ต้องการพัฒนาตัวเองเนี่ย เขาต้องการที่จะเห็นและคาดหวังว่าตัวเขาเองมีการพัฒนาขึ้น แน่นอนครับ ทุกคนต้องการเห็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น มันเลยทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อยชอบวิธีที่เริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ ค่อยๆพัฒนาตัวเอง เพราะว่ามันเห็นผลลัพธ์ช้า และแทบจะไม่เห็นพัฒนาการของตัวเองเลยนะครับ ความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่เราต้องรู้มากกว่าความคาดหวังเนี่ยนั่นก็คือวิธีการนะครับ วิธีการที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ผมอยากให้ทุกคนมองอย่างนี้ครับ ความสำเร็จเปรียบเทียบได้เหมือนกับการทุบก้อนหิน ลองนึกภาพตามนะครับ เราทุบก้อนหินหลายๆครั้งเพื่อที่จะให้มันแตกเพียงครั้งเดียว การที่เราจะสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างนิสัยให้ดีขึ้น หรือฝึกทักษะ การสร้างผลงานอะไรขึ้นมาสักอย่าง สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องอาศัยการสะสม จากการกระทำสิ่งเล็กๆ และใช้เวลามากพอนะครับ มันจึงจะเกิดผลลัพธ์ที่สามารถเห็นได้ชัดเจน คุณต้องใจเย็นๆ และอย่าเพิ่งล้มเลิก คุณต้องเชื่อจริงๆว่าทุกสิ่งที่กำลังทำมันไม่มีอะไรเสียเปล่าเลยสักนิดนะครับ เหมือนอย่างการทุบก้อนหินในครั้งที่มันยังไม่แตกนะครับ มันเหมือนจะไม่เกิดผลลัพธ์ แต่มันกำลังสะสม ตัวคุณกำลังเก่งขึ้น มีนิสัยที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เพื่อที่จะรอวันที่มันจะแสดงผลที่ชัดเจนออกมาเพียงชั่วขณะเท่านั้นเองครับ มันน่าเสียดายนะครับ ถ้าคุณจะล้มเลิกมันกลางทางเพียงเพราะคุณแค่ไม่เห็นผลลัพธ์มัน มันไม่แปลกเลยนะครับ ที่ตัวคุณในวันนี้ มันจะยังไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยบางอย่างที่แย่ๆได้ หรือทำบางอย่างแล้วมันยังไม่เห็นผล มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิด เพียงแค่คุณต้องให้เวลากับมัน ให้เวลากับมันให้มากพอนะครับ และผ่านช่วงเวลาที่มันยังไม่เห็นผลลัพธ์นี้ไปให้ได้ อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆนั่นก็คือการตั้งเป้าหมาย เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมติดอยู่นานมากๆนะครับ หลังจากที่ผมอ่านบทความนี้ผมนำเอาไปปรับใช้ ผลลัพธ์ก็คือแรงกดดันในตัวเองเนี่ยมันลดลงไปเยอะมากๆเลยครับ ถ้าคุณกำลังกดดันตัวเองเหมือนผมเนี่ยลองฟังดูนะครับ การตั้งเป้าหมายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีในการกำหนดทิศทาง แต่เราไม่ควรจะจดจ่อกับมันมากจนเกินไปนะครับ ถ้าคุณโฟกัสกับเป้าหมายมากเกินไป หรือพูดง่ายๆก็คือ คุณเอาใจไปอยู่กับเป้าหมายมากเกินไป คุณก็จะแก้ปัญหาได้แค่ปลายเหตุนะครับ และจะเป็นการแก้ปัญหาได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น เช่น ถ้าคุณมีเป้าหมายว่าคุณจะเก็บทำความสะอาดห้อง แล้วคุณจดจ่อกับเป้าหมายมากเกินไป คุณก็จะได้ห้องที่สะอาดเพียงแป๊บเดียวนะฮะ และในครั้งต่อไปเนี่ย คุณก็จะหวังว่าเราเนี่ยจะมีแรงฮึดในการทำมันอีกครั้ง แต่ความจริงแล้วสิ่งที่จะแก้ปัญหาต้นเหตุได้จริงๆ คุณควรจะหันมาให้ความสำคัญกับกระบวนการให้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในระยะยาว สิ่งที่คุณควรโฟกัส คือกระบวนการสร้างนิสัยจากคนที่ไม่มีระเบียบไปเป็นคนที่มีระเบียบ ถ้าคุณจดจ่ออยู่แค่ว่าการทำห้องให้สะอาด คุณก็จะใช้แรงฮึดมากกว่า การที่คุณทำวันละนิด การเก็บทำความสะอาดห้องทีละน้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ในที่สุดมันก็จะกลายเป็นนิสัยของคุณ แถมเป้าหมายที่เคยตั้งไว้ก็สำเร็จอย่างยั่งยืนด้วย ตอนคุณฝึกทีละนิด คุณแทบจะไม่ได้นึกถึงเป้าหมายเลยด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายเป้าหมายมันก็สำเร็จโดยอัตโนมัติ นึกออกไหมครับ สิ่งเหล่านี้เองนะครับ ก็จะเปรียบเสมือนยาถอนพิษในจิตใจสำหรับคนที่จดจ่อกับเป้าหมายมากเกินไป เหมือนกับตัวผมในอดีตนะครับ เป้าหมายจะขัดขวางกับความก้าวหน้าในระยะยาวนะครับ เหมือนกับคนที่ไปถึงเป้าหมายแล้วก็หยุดพัฒนาตัวเองไปเลย เพราะว่าไม่มีแรงจูงใจในการทำมันอีก ให้คุณเปลี่ยนจากการจดจ่อกับเป้าหมาย มาโฟกัสกับกระบวนการแทนครับ สรุปได้ว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากการกระทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ ให้เวลากับมันนานพอ โดยที่ระหว่างทางเนี่ยไม่จดจ่อกับเป้าหมายมากเกินไป และโฟกัสกับกระบวนการให้มากขึ้น ก็จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ อย่างไม่เหนื่อยเกินไป และยั่งยืนจากการที่คุณทำจนเป็นนิสัยอีกด้วยนะครับ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเป็นส่วนหนึ่งจากหนังสือที่ผมคิดว่ามีประโยชน์กับคนที่สนใจในการพัฒนาตัวเองอยู่นะครับ พอดแคสต์นี้จะช่วยคุณไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปทำกันดูนะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแบบนี้ กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมแชมป์ Daily Thinking ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ